สวัสดีค่ะพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะในชั่วโมงทักษะนี้นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเรียนวันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2564 ค่ะ เป็นคาบวิชาทักษะนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะลูกครูปุ้งมีเกมมาให้เล่นอีกแล้วนะคะเดี๋ยวลองไปเล่นดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ นะคะโจทย์บอกว่าเลขใดมีค่าน้อยที่สุดเดี๋ยวครูจะจับเวลานะคะแต่จะให้ดูตัวเลขก่อนนะคะเริ่มเลยเนาะ นักเรียนสังเกตตัวเลขให้ดีนะคะ เริ่มเลย หมดเวลานะคะเลขใดมีค่าน้อยที่สุดคะ เฉลยนะคะก็คือ110มีค่าน้อยที่สุดนะคะ ข้อ2นะคะ เริ่มเลยนะคะ หมดเวลานะคะข้อนี้ถามว่าเลขในข้อใดมีค่ามากที่สุดนะคะเฉลยเลยนะคะ15บวก9นะคะมีค่ามากที่สุดเนาะ นะคะวันนี้เราจะใช้หนังสือเล่มนี้เลยแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ ค่ะจากแบบฝึกหัดที่ให้ไปหน้า30นะคะเป็นเรื่องของการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน100แบบมีการกระจายนะคะแบบมีการกระจายก็คือการยืมนั่นเองนะคะมีอยู่2ขั้นตอนเนาะขอทบทวนว่ามี2ขั้นตอนในการหาคำตอบขั้นตอนที่1คือการลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะและขั้นตอนที่2คือการลบที่หลักสิบเหมือนเดิมเลยนะคะแต่จะต้องมีการกระจายเพราะว่า หลักหน่วยหลักหน่วยที่เป็นตัวตั้งเนี่ยอาจจะลบไม่ได้หรืออาจจะไม่พอนะคะก็เลยต้องไปกระจายที่หลักสิบมาทีนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะคะทีนี้ดูข้อ1เลยนะ ข้อ1 66ลบ58นะคะ66ลบ58เริ่มขั้นตอนที่1นะคะ6หน่วยลบ8หน่วยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่า6มีค่าน้อยกว่า8ใช่ไหมคะ พอทีนี้พอมีค่าน้อยกว่า8แล้วทำยังไงอะลบไม่ได้ก็ต้องไปกระจายที่หลัก10มาเห็นไหมคะหลัก10มีอยู่60เรากระจายมาสัก1 10ก็เหลือ50นะคะอย่าลืมใส่เลข5ไว้ด้วยนะลูกนะใส่เลข5ไว้ด้วยเพราะว่าเขายืมมา1 10แล้วตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ ตรงนี้เป็น16ค่ะ 16มาจากไหน16มาจาก10ที่ยืมมาบวกกับ6ที่มีอยู่รวมเป็น16เห็นไหมคะทีนี้16เนี่ยสามารถลบ8ได้แล้ววิธีการลบก็คือเหมือนเดิมเลยคือการนับต่อนะคะ8นับต่อให้ถึง16 8แล้ว9 10 11 12 13 14 15 16นะคะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือ8ถ้าเหลือ8เราก็ใส่ตรงนี้เลยค่ะ8ตรงนี้ที่หลักหน่วยนะคะง่ายๆนิดเดียวนะคะ ทีนี้ที่ดูขั้นตอนที่2คือหลัก10นะคะ50ลบ50เหลือ0ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้ข้อ2 91ลบ67 91ลบ67นะคะ1ลบ7ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมลูก1ลบ7ไม่ได้ทำยังไงคะยืมค่ะยืม90มา1 10ตรงนี้ตัวเองก็เหลือ80ใช่ไหมตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ เป็น11 11มาจากอะไรมาจาก10บวก1คือ10ที่ยืมมาแล้วก็1ที่มีอยู่รวมเป็น11นะคะรวมเป็น11ตรงนี้นะคะ อาจจะเขียนไม่ชัดนะลูกนะเป็น11นะคะ11ลบ7ได้แล้วนะคะ7นับต่อให้ถึง11 7ลบ8 9 10 11เหลือ4นะคะใส่4ที่หลักหน่วย เนาะตรงนี้โดนยืมไป1 10ก็เหลือ80ใช่ไหมคะ80ลบ60 60นับต่อให้ถึง80 60 70 80เหลือ20นะคะใส่2ที่หลัก10แบบนี้ได้เลยข้อนี้ตอบ24นะคะข้อ3 43ลบ16ค่ะ43ลบ16เริ่มต้นที่หลักหน่วย3ลบ6ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องยืม ที่หลักอะไร ยืมที่หลัก10นะคะหลัก10มีอยู่เท่าไหร่คะ หลัก10มีอยู่40นะคะหลัก10มีอยู่40ให้เขายืมไป1 10ตัวเองเหลือ30ตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะ เป็น13 13มาจากไหน13มาจาก10บวก3แบบนี้นะคะ10มาจากที่ยืมมาและ3มีจากที่มีอยู่เป็นหลักหน่วยที่มีอยู่รวมเป็น13 13ลบ6ได้แล้ว6นับต่อให้ถึง13สิลูก6และ7 8 9 10 11 12 13นะคะเหลือ7นะคะใส่7ที่หลักหน่วยแบบนี้นะคะและต่อเลยขั้นตอนที่2นะคะ30ลบ1 10 30ลบ1 10นะคะ1 10นับต่อให้ถึง30 1 10ละ2 10 30นะคะเหลือ20หรือว่าเหลือ20นั่นเองใส่2ที่หลัก10แบบนี้ตอบ27นะคะข้อ4 73ลบ45 73ลบ45นะคะเริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อน3หน่วยลบ5หน่วยไม่ได้อยู่แล้วนะคะไปยืมที่ไหนคะยืมหลัก10หลัก10มีอยู่70ยืมไป1 10เหลือ60ใส่เลข6กำกับไว้ด้วยนะคะตรงนี้เป็นเท่าไหร่13 13นี้มาจากไหนมาจาก10บวก3นะคะมาจาก10บวก3 <coughs> ขออภัยนะคะ ทีนี้ 13เนี่ยสามารถลบ 5 ได้แล้วนะคะ 5 นับต่อให้ถึง 13 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 12 13 เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ 8 นะคะ 8 ก็ใส่ที่หลักหน่วยแบบนี้เลย นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ที่หลัก 10 นะคะ 60 ลบ 40 40 นับต่อให้ถึง 60 40 และ 50 60 เหลือ 20 ใช่ไหมคะ ใส่ 2 ที่หลัก 10 ตรงนี้ได้เลย เหลือ 20 นั่นเองเนาะ ข้อนี้ตอบ 28 นะคะ ข้อ 5 54 ลบ 17 4 ลบ 7 ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ลูกไปยืมนะคะ เราต้องไปกระจายที่หลัก 10 มา หลัก 10 มีอยู่ 50 กระจายมา 1 10 เหลือ 40 ตรงนี้ก็เป็นที่หลักหน่วยเป็น 14 14 มาจากไหน มาจาก 10 บวก 4 นะคะ มาจาก 10 บวก 4 เป็น 14 เหมือนเดิมเลยค่ะ 7 นับต่อให้ถึง 14 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 14 นะคะ เหลือ 7 ใส่เลข 7 ตรงนี้นะคะทีนี้ขั้นตอนที่ 2 หลัก 10 40 ลบ 1 10 1 10 นับต่อให้ถึง 40 1 10 และ 20 30 40 นะคะ เหลือ 30 ใส่ 3 ตรงนี้เลย ข้อนี้ตอบ 37 นะคะ ต่อมาข้อ 6 62 ลบ 24 นะคะ2ลบ4ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ไปยืมค่ะ ไปกระจายมาค่ะ กระจายที่หลัก 10 นะคะ หลัก 10 มีอยู่ 60 กระจายมา 1 10 เหลือ 50 ตรงนี้เป็น 12 นะคะ 12 มาจากไหน มาจาก 10 บวก 2 10 คือที่ยืมมาและ 2 คือที่มีอยู่ รวมเป็น 12 นะคะ เอา 4 นับต่อให้ถึง 12 สิลูก 4 และ 5 6 7 8 9 10 11 12 ตอบอะไรคะ ตอบ 8 นะคะ ตอบ 8 เรานับได้ 8 เนาะขั้นตอนที่ 2 มาเลย หลัก 10 50 ลบ 20 20 นับต่อให้ถึง 50 20 30 40 50 เหลือ 30 นะคะ ข้อนี้ตอบ 38 นะคะข้อ 7 80 ลบ 36 นะคะ 80 ลบ 36 0 ลบ 6 ไม่ได้อยู่แล้วนักเรียนทำยังไงคะ กระจายค่ะ กระจายจากหลัก 10 มีอยู่ 80 กระจายมา 1 10 เหลือ 70 ตรงนี้เป็น 10 นะคะ 10 มาจากไหน มาจาก 10 บวก 0 นะคะ เพราะว่ามีอยู่ 0 นะคะ ก็เลยได้ 10 6 นับต่อให้ถึง 10 6 และ 7 8 9 10 นะคะ ตอบ 4 แบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ที่หลัก 10 นะคะ 7 ลบ 3 70 ลบ 30 นะคะ 30 นับต่อให้ถึง 70 30 แล้ว 40 50 60 70 คำตอบคือ 40 นะคะ ใส่เลข 4 ที่หลัก 10 แบบนี้เลยนะคะ ตอบ 44 นะ ข้อนี้นะ ตอบ 44 นะคะ อันนี้เลข 4 นะลูกนะ ตอบ 44 นะคะ ข้อ 8 83 ลบ 29 83 ลบ 29 3 ลบ 9 ไม่ได้อยู่แล้ว ขั้นตอนที่ 1 เนาะ 3 ลบ 9 ไม่ได้ไปยืมนะคะ หรือว่ากระจายที่หลัก 10 หลัก 10 มีอยู่ 80 นะคะ อันนี้เกิน ขีดเกินนะคะ เดี๋ยวขออภัยแก้แป๊บหนึ่ง โอเคนะคะ กระจายจาก 80 นะคะ 80 กระจายมา 1 10 เหลือ 70 ใส่ 7 ตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นเท่าไหร่ลูก 13 13 มาจาก 10 บวก 3 นะคะ 10 คือที่ยืมมาและ 3 คือที่มีอยู่นะคะ รวมกันเป็น 13 9 นับต่อให้ถึง 13 9 แล้ว 10 11 12 13 เหลือ 4 นะคะ เหลือ 4 ทีนี้ที่หลัก 10 70 ลบ 20 นะคะ 20 นับต่อให้ถึง 70 20 และ 30 40 50 60 70 เหลือ 50 นะคะ ใส่ให้ตรงหลักนะลูกครูบุ้งขออนุญาตเขียน แบบนี้นะคะ เพราะว่า ค่อนข้างเขียนยากนิดนึงเนาะ แต่อยากให้นักเรียนได้รู้นะคะ ตอบ 54 นะคะข้อ 9 90 ลบ 71 นะคะ 90 ลบ 71 ขั้นตอนที่ 1 ก็คือลบที่หลักหน่วยก่อนนะคะ 0 ลบ 1 ไม่ได้อยู่แล้วนะคะลูก ทำยังไงคะ กระจายค่ะ กระจายจาก 90 นะคะ มา 1 10 เหลือ 80 แบบนี้ <coughs> ขออภัยนะคะ เหลือ 80 แบบนี้นะคะ และเรามีอยู่ 0 ใช่ไหมลูก เรายืมมา 1 10 เราก็เป็น 10 แบบนี้ 10 มาจาก 10 บวก 0 นะคะ 10 บวก 0 คือ 10 ที่ยืมมา ที่กระจายมา และก็บวกกับ 0 ที่มีอยู่ รวมเป็น 10 แบบนี้นะคะ ทีนี้ 1 นับต่อให้ถึง 10 1 ละ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้เท่าไหร่คะ เหลือ 9 นะคะ เหลือ 9 แบบนี้แล้วทีนี้ 80 ลบ 70 70 นับต่อให้ถึง 80 70 แล้ว 80 ก็คือ 1 นะคะ ได้แค่ 1 10 ก็ใส่เลข 1 ที่หลัก 10 แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะนักเรียนมันง่ายนิดเดียวแต่นักเรียนต้องใส่ให้ถูกด้วยนะคะลูก ที่สำคัญนะคะ อย่าทำลายมือเหมือนครูบุ้งนะคะ โอเคนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 อยู่นะคะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100 หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้คือการตรวจคำตอบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนั่นเองนะคะ นะคะ เริ่มต้นที่ตัวอย่างแรกเลย ตอบคำถามจากบัตรภาพเลยนะคะ การเขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนดังนี้นะคะ เราจะเห็นไอศกรีมเห็นไหมคะ มีกี่แท่งลูกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แบ่งเป็น 2 รสเห็นไหมคะ ทีนี้เรามาตอบคำถามเนาะ ไอศกรีมมีทั้งหมด 8 แท่งนะคะ เป็นไอศกรีมรสส้ม 5 แท่ง เป็นไอศกรีมรสช็อกโกแลต 3 แท่งแบบนี้นะคะ เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เขียนแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยลบส่วนรวมได้ดังนี้เลย นะคะ ได้ดังนี้เลย ก็คือมีอยู่8แท่งใช่ไหมคะแบ่งเป็นรสส้ม5แท่งรสช็อกโกแลต3แท่งแบบนี้ นะคะจำนวนใดคือส่วนย่อยส่วนย่อยก็คือ5กับ3นั่นเองนะคะจำนวนใดคือส่วนรวมส่วนรวมคือ8นั่นเองนะคะลูก พิจารณาแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยลบส่วนรวมแล้วก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เป็นนะคะ5บวก3เท่ากับ8นะคะ หมายความว่า8ลบ5เท่ากับ3หรือ8ลบ3ก็เท่ากับ5อันนี้เป็นความสัมพันธ์นะคะในแบบส่วนย่อยลบส่วนรวม นะคะ ทีนี้เราลองเขียนดูซิข้อนี้นะคะเขียนประโยคสัญลักษณ์ ที่สอดคล้องกับแผนภาพลงในช่องว่าง60ตรงนี้นะคะลูกเนี่ย60ตรงนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่า ส่วนรวมนะคะส่วนตรงนี้20นะคะเขาเรียกว่า ส่วนย่อยนะคะ40ตรงนี้ก็เรียกว่าส่วนย่อยนะคะเราจะเริ่มจากอะไรเราเริ่มจาก20บวก40มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ60ก็คือส่วนย่อยบวกส่วนย่อยเท่ากับส่วนรวมนะคะทีนี้วิธีการก็คือส่วนรวม60ลบด้วยส่วนย่อย20ก่อนเนาะมีค่าเท่ากับ40และ ส่วนรวมคือ60ลบด้วย40ก็มีค่าเท่ากับ20แบบนี้นะคะง่ายนิดเดียว จำนวนใดคือส่วนย่อยคือ20กับ40จำนวนใดคือส่วนรวมก็คือ60เหมือนเมื่อสักครู่นี้เองนะคะเราจะสังเกตความสัมพันธ์ของจำนวนทั้ง3จำนวนส่วนย่อย2จำนวนบวกกันได้ส่วนรวมดังนั้นนะคะส่วนรวมลบด้วยส่วนย่อยส่วนหนึ่งจะเท่ากับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งเห็นไหมคะมันเป็นจริงเลยเพราะว่าเราลองทำดูแล้วเนาะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะลูกนะ คะเป็นตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับผลลบเป็นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โจทย์บอกว่า46ลบ24 46ลบ24นะคะขั้นตอนแรกเลยลบที่หลักหน่วย6ลบ4เหลือเท่าไหร่คะ4นับต่อให้ถึง6 4และ5 6เหลือ2นะคะเหลือ2ทีนี้ขั้นตอนที่2คือการลบที่หลัก10นะคะ40ลบ20นะคะ20นับต่อให้ถึง40 20และ30 40เหลือ20นะคะก็เหลือ20นั่นเองใส่เลข2ที่หลัก10แบบนี้ได้เลยนะคะทีนี้46เรียกว่าตัวตั้ง24เรียกว่าตัวลบและ22เรียกว่าผลลบนะคะสรุปง่ายๆคือ46ลบ24มีค่าเท่ากับ22นะคะอีกแบบหนึ่งคือผลลบบวกด้วยตัวลบอันนี้เป็นการแสดงความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือการ เหมือนการตรวจคำตอบนะลูกนะผลลบบวกตัวลบเท่ากับตัวตั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นจริงหรือเปล่านะคะเริ่มต้นจาก22 22เป็นผลลบใช่ไหม บวกด้วยตัวลบก็คือ 24 นะคะ 22 บวก 24 เหมือนเดิมเลยนะคะ มี 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือบวกที่หลักหน่วย 2 หน่วยบวก 4 หน่วยนะคะ 2 นับต่อไปอีก 4 2 ละ 3 4 5 6 มีค่าเท่ากับ 6 นะคะ และขั้นตอนที่ 2 คือบวกที่หลัก 10 2 10 บวก 2 10 เป็นเท่าไหร่คะ 2 ละ 3 4 นะคะ นับต่ออีก 2 ก็เป็น 40 แบบนี้ มีค่าเท่ากับ 46 นะคะ เพราะฉะนั้น 22 บวก 24 เท่ากับ 46 หรือผลลบบวกด้วยตัวลบเท่ากับตัวตั้งเป็นจริงนะคะ เรามาสรุปง่ายๆกันเลยนะลูก ผลลบของ2จำนวนใดๆ เมื่อบวกกับตัวลบจะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ ผลลบของ2จำนวนใดๆ เมื่อบวกกับตัวลบก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง แต่ถ้าไม่ได้ตามนี้คือต้องลบใหม่นะคะ น่าจะผิดแน่นอน สำหรับวันนี้นะคะ ขอฝากการบ้านนะคะ หน้า 31 ให้นักเรียนทำแค่ข้อ 1 ใหญ่พอนะคะ เพราะว่าในหน้านั้นจะมี 2 ข้อใหญ่เนาะ ทำแค่ข้อ 1 ใหญ่พอนะคะ ก็คือเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ ง่ายๆเลย อย่างเช่นข้อ 1 เนี่ย 34 บวก 12 มีค่าเท่าไหร่ก็ใส่คำตอบตรงนี้ลงไป แล้วก็ดังนั้นตัวตั้งลบด้วย 12 เท่ากับ 34 นักเรียนควรใส่เลขอะไรนะคะ นี่เลยก็หาคำตอบจากโจทย์นี้ได้เลยเนาะ โอเคนะคะ แค่ข้อเดียวนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ